ให้ช่างมาประเมินหน้างานนะครับผมเราจะต้องจ่ายเงินไหมนะครับ
สนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม
ก็เป็นธรรมดานะครับที่เจ้าของบ้านอยากจะได้ช่างหลายๆคนนะครับเข้ามาประเมินหน้างานเพื่อเปรียบเทียบราคานะครับแล้วก็พูดคุยกับช่างเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับผมก็มีประเด็นในกลุ่มนะครับผมเพื่อนๆได้มาสอบถามว่าให้ช่างมาประเมินหน้างานเนี่ยช่างเรียกเก็บค่าใช้จ่ายช่างทำแบบนี้ได้หรือไม่นะครับจะตอบว่าได้หรือไม่ได้ก็ไม่ผิดนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าทางเจ้าของบ้านและช่างนะครับได้ตกลงพูดคุยกันอย่างไรนะครับก่อนที่จะนัดดูหน้างานอาจจะมีกรณีที่เจ้าของบ้านนะครับนัดช่างหลายๆคนมาดูหน้างานเพื่อเปรียบเทียบราคานะครับในกรณีแบบนี้ก็เข้าใจนะครับว่าช่างหลายๆคนอาจจะไม่พอใจได้นะครับแล้วก็มาเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการเข้ามาดูหน้างานภายหลังได้นะฮะเป็นปัญหาระหว่างเจ้าของบ้านกับช่างนะครับซึ่งไม่ได้ตกลงในการที่จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายมาดูหน้างานตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทั้งสองฝ่ายนะครับควรจะพูดคุยกันตั้งแต่แรกช่างนะครับควรจะแจ้งว่ามีค่าใช้จ่ายใดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าเสียเวลาหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับให้เจ้าของบ้านรู้นะครับว่าเขาจะต้องจ่ายถ้าเรามาดูหน้างานนะครับส่วนเจ้าของบ้านจะต้องสอบถามช่างให้ดีนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายในการมาดูหน้างานหรือไม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วช่างเขาก็มีสิทธิ์นะครับในการที่จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพราะว่าการเดินทางก็ต้องมีค่าน้ำมันค่าเสียเวลาต่างๆนะครับแต่โดยปกติทั่วไปนะครับช่างเขาจะไม่คิดถือว่าเป็นการบริการให้ลูกค้าและเป็นการสร้างความประทับใจให้ลูกค้านะครับในการพบกันครั้งแรกซึ่งถ้าช่างมาดูหน้างานหมายถึงว่าเขามีโอกาสได้งานนะครับช่างส่วนใหญ่เขาก็จะไม่คิดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้กันนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ว่าระยะทางไกลนะครับ ช่างก็จะต้องแจ้งก่อนว่ามีค่าน้ำมันหรือค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเจ้าของบ้านนะครับเมื่อให้ช่างเข้ามาดูหน้างานนะครับอาจจะมีเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าสปอนเซอร์ เอ็ม ร้อยห้าสิบ อะไรพวกนี้ติดไม้ติดมือให้ช่างคนละขวดนะครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าถ้าช่างเดินทางมาไกล เราก็อาจจะมีค่าน้ำมันติดไม้ติดมือให้ช่างไปบ้างนะครับผมสำหรับผมนะครับในมุมมองของช่างนะครับนั่นคือโอกาสในการที่เราจะได้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆนะครับเราไม่ต้องไปคิดค่าใช้จ่ายในการไปดูหน้างานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นคือโอกาสของเราทั้งนั้นนะครับถ้าเราไปคิดยิบย่อยกับลูกค้านะครับมันอาจจะทำให้เราเสียลูกค้าได้นะครับผมโอกาสของเราก็จะเสียไปนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันขึ้นอยู่กับการตกลงพูดคุยกันนะครับแล้วก็ยังไงท้ายคลิปนี้นะครับฝากให้ทั้งสองฝ่ายนะครับมองมุมมองซึ่งกันและกันนะครับจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันจะได้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับผมเริ่มต้นงานให้ดีนะครับจะได้ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ